สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
พี่หัวขึ้นเลย ลองผม
อ๋อพี่ ไปไกลกว่าเดิมอีก เซเลอร์มูนน้อย
เปลี่ยนตัวได้ไหมครับ
พี่
ไม่เหมือน
สลาแบ้ เซเลอร์มูนน้อยไม่มากับเราอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แน่นอน
อ้า เซเลอร์มูนน้อย นี่ขอบคุณค่ะน่ารักมาก happy ละ ใช่หนูจะเอาเซเลอร์มูน
ไหนคือเซเลอร์มูน
เซเลอร์มูนคือผมเหลือง
ฮะ
อันนี้คือลูกมัน ต้องเอาแม่มันด้วยแต่ว่าพี่พีเอาตัวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้ค่ะ
ใช่หรอ มันหน้าตาเหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนพี่พีผมเหลืองกับผมชมพู
หรอ
มันเป็นแม่ลูกกันไง ปลอบใจอคอว่ะ ได้ละ
ไม่ได้ละ
เอา
ยาก
อดได้เซเลอร์มูนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปแลก ไม่โดนเลยของจุ๋ม กับปะ พี่เก่งนะยัง น่ารักมากเลยกับปะ
คิวมันไม่ได้ใช้มือเล่นพี่เก่งคือมันใช้ปากเล่น
เอาเป็นไรอะบุ๋ม บุ๋มช็อตอะไรอะ
แล้วพี่พีทเอาเงินบุ๋มไปเล่นที่ให้คิวด้วยซ้ำ
พี่บุ๋ม50 บาทจะบ่นอะไรรวยก็รวย
รอบที่แล้ว100 นึงก็ยังไม่คุ้ม
โอ้ย
พูดเป็นไรอ่ะ
บุ๋มนิดหน่อยหน่อย บุ๋มนิดหน่อยหน่อยเองบุ๋มเรียกไอคิวไอคิวก็มา
มันผ่านวันไปแล้วเนอะมันเปลี่ยนวันแล้วอ่ะ
บุ๋ม จะมาทำอย่างนี้นะคะ
มันเปลี่ยนวันแล้วคิว
หนูลูก เออ บุ๋มเรียกคิวมาเล่นด้วยคิวก็มา
โอ้โหแล้วไง
50 บาทบุ๋มบ่น
150แล้วตอนเนี้ย
บุ๋มบ่นเกิน
แต่คิวอย่าให้พูด
<laughs>
อย่าให้พูด
บุ๋มบ่นเกิน
คิวอย่าให้พูด
อ่ะพูด
ยืมก็ยืมของเล่นก็ของเล่น
อ้ายบุ๋มได้แล้วขอมาแค่ยืมขอ
ไม่ ยังไม่ได้อนุญาตเลยนะ
แล้ว อนุญาตให้หน่อยอะ
ไม่อนุญาต
แล้วเอาไปเลย100 เดียวเอง
150แล้วตอนเนี้ย
พี่พีทให้หนูไม่ไปทวงพี่พีทเองอันนั้นหนูไม่ได้ขอ ไปทวงพี่พีทเลย เอาไปเลย100เดี๋ยวไปใช้กันชาติหน้า อุ้ยฉี่คีบรถอยู่นะ บุ๋มงอนพี่พีคีบให้คิว วีนกันซ้ำ